ในวันนี้เกษตรปทุม Check in ได้มีโอกาสติดสอยห้อยตาม กลุ่มแปลงใหญ่ผักตำบลบางหลวงอำเภอเมืองปทุมธานี มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การผลิตพืชผักคุณภาพ ณแปลงใหญ่ผักตำบลบางเตยอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ซึ่งที่นี่มีความโดดเด่นในเรื่องการใช้เทคโนโลยีระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ ทดแทนระบบเรือ ทำให้ลดต้นทุนพลังงานเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างมาก และช่วยลดเวลาในการให้น้ำ ทำให้มีเวลาในการใส่ใจดูแลกระบวนการอื่นๆได้มากขึ้น นอกจากนี้ ที่นี่ยังมีความโดดเด่นทางด้านช่องทางการตลาดอีกด้วย โดยทั้งสองแปลงใหญ่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแบบไม่มีห่วงวิชา เป็นการพูดคุยแบบแปลงพี่แปลงน้อง และไม่ใช่แค่ว่าแปลงใหญ่ผักตำบลบางหลวง จะมาเอาวิชาจากที่นี่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังได้ถ่ายทอดความรู้ด้านการเพาะกล้าพันธุ์ผัก ซึ่งทางแปลงใหญ่มีความชำนาญ ให้กับแปลงใหญ่ผักตำบลบางเตยอีกด้วย โดยคาดว่าในอนาคตทั้งสองแปลง จะมีความร่วมมือกันทางด้านวิชาการ เทคนิคด้านต่างๆ และการตลาด เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้กับทั้งสองแปลงใหญ่อย่างแน่นอน ท่านที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองปทุมธานี สำนักงานเกษตรอำเภอสามโคก หรือที่สำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานีได้เลยครับ
Or will you run it? Or will you run it? Or you gonna cry for it, cry for it? Or will you run it? Or will you run it? Where you belong.